สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างหมากฝ่ายสีขาวท่านอาจารย์นกกระจิบอวยชัยกองศรีพบกับหมากฝ่ายสีแดงนะครับอาจารย์ตีร้านทองนะครับวิรุณบรรเจิดพงษ์ชัยเกมนี้นะครับจะสนุกสนานตื่นเต้นดุเดือดขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับ เปิดเบี้ยฉอ3ขึ้นมาฉอ4เตรียมขึ้นเป็นไม้โยงขวาตามที่ถนัดนะครับ อาจารย์ตีทองนะครับตั้งรับด้วยเบี้ยชอ6ไปชอ5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์ตีทองนะครับ พัฒนาม้าขึ้น นะครับไปที่จอ7และม้าตัวนี้นะครับช่วยป้องกันไม่ให้หมากขาวทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคน ที่ฉอ5เรียกว่าเบี้ยสูงมรณะนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาฉอ3เป็นม้าขวานะครับ อาจารย์ตีทองนะครับพัฒนาโคนขึ้นฉอ7ผูกหมากให้รัดกุมนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้น อาจารย์ตีทองพัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์ตีทองนะครับเปิดเบี้ยคอ6ไปคอ5เตรียมตั้งรับในรูปของไม้โยงขวา อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยขอ3ขึ้นมาขอ4เหตุผลที่ เวลาคู่ต่อสู้เดินเบี้ยหน้าโคนอีกฝ่ายต้องขึ้นเบี้ยหน้าม้าขึ้นมาทันทีนะครับพื้นฐานตรงนี้จะอยู่ในตำราเส้นทางสู่แชมป์ของท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับซึ่งได้กล่าวไว้ว่าทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคนอีกฝ่ายจะต้อง เปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อ ได้เปรียบเชิงเบี้ยนะครับเปิดช่องรุกทางด้านปีกซ้าย หมากมีความเหนียวแน่นนะครับนี่คือเหตุผล อาจารย์ตีทองพัฒนาม้าขึ้นคอ6ครับ ลักษณะม้าที่ผูกโยงสูงทางขวาแบบนี้ เรียกว่าม้าโยงขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมางอ2ผูกโยงกันสูงทางขวาเรียกว่าม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์ตีทองปูเบี้ยงอ6ไปงอ5เป็นเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์ตีทองลำเลียงเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ดนะครับโคนฉอ2อาจารย์ตีทองพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด เป็นรูปหมากเดียวกันเลยนะครับผม เป็นศึกม้าโยงขวามาตรฐาน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นขอไข่3เมื่อโคนขึ้นมาที่ขอ3จะเรียกเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์ตีทองนะครับพัฒนาขุนขึ้น ที่งอ7ในตำแหน่งขุนวังในนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นจอ2ตำแหน่งขุนวังในเช่นเดียวกัน อาจารย์ตีทองนะครับนำเรือมากดต่อขุน เรือยอมาจอ8อาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกแปรขบวนด้วยเบี้ย ริมนะครับเบี้ยกอ4ท่านใดที่กำลังศึกษาการแปรขบวนโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยแม่บทเบี้ยกอ4ต้องตั้งใจดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับผม จุดประสงค์ของเบี้ยคู่นะครับต้องการจะส่งมาไล่ม้าทำลายม้าขวานะครับ อาจารย์ตีทองนะครับ ตัดสินใจตั้งรับด้วยการยอมเสียเบี้ยในกินออกนอก นะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกิน อาจารย์ตีทองนำเม็ดนะครับขึ้นไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับลงไปที่กอไก่3อาจารย์ตีทองกินตัดเบี้ยกลางกระดานที่จอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา เพื่อรักษาหน้าเบี้ยไว้นะครับ อาจารย์ตีทองลำเลียงโคนขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบนะครับ ขยายม้าขึ้นมา ที่ขอไข่3อาจารย์ตีทองตัดสินใจใช้เบี้ยนอกนะครับกินตัดเบี้ยในที่ฉอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมานะครับลักษณะการกินเบี้ยรักษาหน้าเบี้ยเป็นเบี้ยคู่นะครับเพื่อควบคุมพื้นที่กลางกระดาน อาจารย์ตีทองนะครับยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือ ยอ1นะครับ มากดต่อขุน สร้างกลยุทธ์การกด บังคับขุน อาจารย์ตีทองนะครับต้องหลบ ตัวหมากตอนนี้นะครับสถานการณ์ แลกหมากฝ่ายละ3เบี้ยนะครับ พิจารณาตำแหน่งของขุน ขุนของหมากขาวอยู่ค่อนข้างปลอดภัยกว่าขุนของหมากสีแดงนะครับ หมากสีแดงอยู่ค่อนข้างโล่งนะครับแต่ตอนนี้ ถือว่ายังปลอดภัยทั้งคู่นะครับ ต่อมานะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับดึงโคนที่อยู่ด้านข้างกลับไปเตรียมใช้งาน อาจารย์ตีทองเดินเบี้ยฉอ6ไปฉอ5ทำลายเบี้ยกลางกระดานนะครับ แต้มนี้ดีที่สุดนะครับบังคับหมากขาวต้องเดินขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงนะครับอาจารย์นกกระจิบไล่โคน อาจารย์ตีทองลำเลียงโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนตัวนี้นะครับยืนอยู่ในตำแหน่ง center นะครับพร้อมที่จะบุกเข้าไปไล่ม้า และพร้อมที่จะขึ้นไปที่ตาคอ4อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าถอยกลับไป ม้าฉอไปงอ2นะครับ อาจารย์ตีทองนะครับจังหวะนี้ นำโคนบุกขึ้นไป และเรือของหมากสีแดงนะครับยังไม่ได้มาอยู่งอ8ไม่เช่นนั้นโคนสามารถที่จะไปตีรุกได้นะครับผม ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าโคนตัวนี้เป็นโคนตัวเก่งตัวอันตราย นะครับจึงนำโคนขึ้นมาแลก เรียกเทคนิคนี้ว่าการตัดตัวบุก นะครับการแลกตัวบุกของคู่ต่อสู้ออกไป นะครับถือได้ว่าเป็นการตั้งรับ อย่างหนึ่งในการเล่นหมากรุกนะครับ ถ้าหาก อาจารย์ตีทองถอยโคนกลับอาจจะถูกเบี้ยคว่ำขึ้นมาไล่นะครับ ถ้ายืนอยู่เฉยๆก็จะถูกโคนกินเบี้ยกินถูกม้ากิน จะเห็นว่าการขึ้นโคนจังหวะนี้นะครับของท่านอาจารย์นกกระจิบ เป็นการทำลายจังหวะ ของท่านอาจารย์ตีทองนะครับ ดังนั้นโคนตัวเก่งของอาจารย์ตีทองนะครับในเกมอาจารย์ตีทองตัดสินใจกินแลกโคนรุกครับ ม้านะครับขึ้นมากิน อาจารย์ตีทองนำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับป้องกันไว้ อาจารย์ตีทองนำเรือกอมางอ8แรก อาจารย์นกกระจิบนะครับถอยม้าลงไปปิดนะครับไม่แลกด้วย เพื่อต้องการรักษากำลังการบุกไว้ และการถอยม้าไปตานี้พร้อมที่จะลำเลียงโคนนะครับ ไหลโพรงกระรอกของโคนเลยนะครับผม อาจารย์ตีทองดึงโคนนะครับกลับมาตั้งรับ สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมให้หมากขาวมีพื้นที่สูงกว่าเบี้ยสูงนะครับ ลักษณะตำแหน่งหมาก อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีกว่านะครับตอนนี้ความเป็นมือนำให้อยู่ที่หมากฝั่งขาวนะครับ ส่วนหมากฝั่งแดงนะครับจะต้องตั้งรับให้ดีๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้โคนขึ้นขอไข่3อาจารย์ตีทองเดินโคนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนตั้งคอ4อาจารย์ตีทองดึงม้านะครับถอยกลับมาขอไข่8เตรียมนำโคนขึ้นไปรับที่คอ6อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาขอไข่3จ้องที่จะกินเม็ดนะครับใช้โคนตัดเม็ด และเป็นการเปิดคลองเรือนะครับเตรียมที่จะเดินเม็ดขึ้นมาแลก สถานการณ์ตอนนี้ตำแหน่งหมากให้หมากขาวดีกว่าแล้วนะครับผม อาจารย์ตีทองต้องตั้งรับให้ดีๆนะครับ อาจารย์ตีทองนำโคนขึ้นไปรับครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบชิงความเป็นมือนำในการบุกเข้าโจมตีด้วยการเดินเม็ดขึ้นมาแลก ท่านผู้ชมจับตาดูจังหวะการเดินเม็ดมาแลกให้ดีๆนะครับนี่คือแต้ม การนำเม็ดมาแลกเพื่อตัดตัวป้องกันของหมากสีแดงออกไป นะครับถือว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับในระดับสุดยอดเซียนนะครับ อาจารย์ตีทองนะครับขึ้นม้า ไปตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนะครับวางแผนที่จะซ้อนเรือ อาจารย์ตี๋ทองนะครับขยายม้าขึ้นไปจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ขุนขึ้นมาผูก อาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจดึงม้ากลับมาตาเดิม ถือว่า เป็นการเดินม้ากลับไปกลับมานะครับเสียทีเดินนะครับ อาจารย์นกกระจิบได้จังหวะเดินซ้อนเรือ จังหวะนี้นะครับอาจารย์ตี๋ทองนะครับ นำเรือที่ช8นะครับ มาที่ช8อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำขุนถอยกลับไปช2อาจารย์ตี๋ทองนำเรือมาช8และ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับชิงจังหวะบุกก่อนด้วยการกินตัดเม็ด จับตาดูจังหวะช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ หมากขาวเริ่มโจมตีหมากแดงแล้วนะครับ ด้วยการใช้เม็ดกินแลก อาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจใช้โคนกิน และจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับโชว์แต้ม เด็ดนะครับของเกมนี้ด้วยการยอมเสียโคนที่คอ4ฟรีนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำมาที่ขอไข่3บุกขึ้นมาที่งอ4เพื่อจับกินเบี้ย เตรียมกินเบี้ยรุกคาดกินเรือนะครับ โดยยอมเสียโคนฟรีเลยนะครับท่านผู้ชมพิจารณาแต้มแบบนี้ให้ดีๆนะครับถ้าทางตำราอาจารย์เซียนป่องก็จะเรียกว่าลูกสูตรนะครับผมตำราอาจารย์นกกระจิบเรียกว่ากลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับ ถ้าเป็นช่องของน้องคารวาสผู้ใฝ่รู้นะครับก็จะเรียกว่าหมากเด็ดแต้มเซียนนะครับ การเดินหมากลักษณะนี้นะครับเรียกว่าหมากเด็ด อาจารย์ตี๋ทองนะครับไม่เห็นแก่การกินโคนนะครับอาจารย์ตี๋ทองใช้โคนกินม้าไปก่อน อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินขึ้นมา เกาะกินเบี้ยเหมือนเดิม อาจารย์ตีทองนะครับจังหวะนี้ ถ้าจะผูกเบี้ยแต้มนี้นะครับต้องถอยม้านะครับลงมาผูก ถ้าถอยม้าลงมาผูกจะถูกม้านะครับตีรุกและเรือฟรีนะครับถูกกินเรือฟรี ถ้าหากว่านำเรือขึ้นไปผูกเบี้ยที่ชอช้าง6อาจจะถูกม้านะครับลงมาตีรุกนะครับ ม้าลงมาตีรุก และม้าบุกเข้ามาที่งอ6นะครับก็เป็นไปได้นะครับ ในเกมนะครับอาจารย์ตีทองตัดสินใจยอมเสียเบี้ยนะครับ เหมือนจะพลาดนะครับผม นำเรือนะครับมาคอ8ถูกม้านะครับกินเบี้ยตีรุก ขุนหลบมาขอไข่8อาจารย์ตีทองอาจจะวางแผนไว้คือเรือนะครับโจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินม้าและจับกินม้าอีกตัว ม้าหลบนะครับเท่ากับเสียม้าฟรีนะครับจังหวะเมื่อกี้ อาจารย์นกกระจิบไหลโคนบุกเข้ามา เรือคอมาจอ8จับกินม้า อาจารย์นกกระจิบยอมเสียม้าฟรีนะครับด้วยการเตรียมที่จะรุกจนนะครับนำโคนกินเบี้ยทันที ถ้าหากว่าเรือกินม้านะครับจะถูกเรือตีรุก2ทีรุกจนนะครับ และจังหวะนี้ท่านอาจารย์ตีร้านทองยอมแพ้ไปนะครับผมเป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบหมากฝ่ายสีขาวเป็นฝ่ายชนะไปได้ในเกมนี้นะครับผม นะครับนี่คือศึกม้าโยงขวาสู้กันนะครับอาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยแม่บทเบี้ยคู่ริมนะครับ จุดสังเกตนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้สังเกตว่าการที่หมากขาวจะเล่นเบี้ยคู่ริม เพราะมองเห็นว่าคู่ต่อสู้ มีขุนอยู่กลางกระดานขุนวังในนะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะเล่นม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริมนะครับลองนำไปเล่นกับตอนที่คู่ต่อสู้เก็บขุนไว้ ในตำแหน่งขุนวังในนะครับแล้วลองฝึกเล่นดูนะครับลองหาวิธีบุกโจมตีคู่ต่อสู้ดูนะครับเมื่อเล่นแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร เพื่อจะได้ศึกษาพัฒนาต่อไปนะครับ ครูพงษ์นะครับขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์ตีร้านทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับได้แข่งขันต่อสู้ในเกมนี้ไว้นะครับเกิดประโยชน์ต่อพวกเราชนรุ่นหลังได้มารับชมเกมนี้ได้มาศึกษาหมากรุกไทยนะครับเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยลูกหลานไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ